สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและกับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อันในขณะที่กำลังเฮ็ดเวียกอยู่ในบ้านเนาะพี่น้องเนาะได้ยินเสียงหยังบ่ดังฮ่ำเลย คล้ายๆกับเสียงอิหยังตกหรือเสียงอิหยังหักจักอย่างนี่แหละครับ เอามาเบิ่งพี่น้องว่ามันเสียงหยังหัก นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ บางทีอาจจะเป็นต้นมะฮุ่งก็ได้เพราะว่าเมื่อวานมันมันหนักมากแล้วมันโกงหลายนะครับว่าสิค่ำมื้อนี้แหละนะครับ เอาแม่นอีหลี นี่นี่ต้นต้นนี่หักพี่น้องต้นอยู่กลางที่เขาเหลียวบ่เห็นนี่ แม่นบ่ ต้นนี้เป็นหยังจะบ่หักที่ลวดจ้องไว้ นะครับนี่ โอ้แม่นอีหลีพี่น้อง เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊ก หักคอรอเลยต้นซ้ำแขนแต่หมากดก แม่นหมากสะอยู่บ่นี่ พี่นะ ลงใส่ต้นหมากพริกพอดี ใส่ปลาพอหอมเปียกแต่หัก อ่ะเดี๋ยวเก็บไปปันพี่ปันน้องกินพี่น้องหักเลย นะครับมาหุ้งต้นนี้นะครับที่ท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่เรื่อยว่ามันดกนะ อืมปูขี้ดินเลยหักคอรอพี่น้องนะครับ ถือเป็นความประมาทของขวัญใจชาวทุ่งเองนะครับที่จริงน่าจะมีไม้ค้ำเนาะแต่คิดว่าสิค้ำอยู่ดอกแต่คิดซื่อๆยังบ่ทันพ่อเสียได้เฮ็ดนะครับพี่น้องยังยากอยู่ นะครับสุดท้ายก็ลงจนได้เนาะอ่ะเดี๋ยวส่วนนี้จะที่หาค้ำนี่ข้อโกงแล้วนี่ก็ได้ นะครับถึงจะมีลวดจ้องอยู่กับบ่บ่มั่นใจเดี๋ยวจะหาแนวค้ำนะครับเดี๋ยวจะ ตัวนี้เป็นบทเรียนเนาะนะครับ หักเลย เนี่ยลงมาทับปลาหมกพริกวิอ๋อเนาะ นะครับพี่น้องโอ้เสียดายอ่ะเก็บแจกพี่แจกน้องมันพี่น้องอ่ะ ถือโอกาสปั่นพี่ปั่นน้องไปในตัวเลยมะละกอเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาไปถ้าตำต้นนี้ตำแซ่บครับพี่น้องนะมาก้านแหล่ๆเนี่ยครับ มีหลายท่านว่าเก็บในว่าให้เฮ็ดพันธุ์ได้เก็บเมล็ดได้สั่นบ่ได้เก็บซ้ำพี่น้องหักก่อน <laughs> ยังบ่ทันสุกเลยนะครับเอาได้ยินเฮ็ดเวียกอยู่ในบ้านมื้อเช้าเนี่ยได้ยินเสียงบึ้มรถนะครับ แล้วห้อยคือจังเสียงยังหักแท้เสร็จมาแม่นอีหลีนะครับเพราะว่าเบิ่งมื้อวานมันก็ต่างๆอยู่แต่ว่า ว่าสิค่ำมื้อนี้ล่ะบ่ทันค่ำซ้ำลงก่อนพี่น้องเนาะใจฮ้อนโพดมาหุ่งก็ได้ นะครับอ่ะเดี๋ยวจังสิมาเก็บพี่น้องแต่ว่าไปหาหมกบวบแกงใส่ไก่ก่อนเช้านี่นะครับ พี่น้องน้อยนึงฟงมาพี่ บักไงนึงพี่น้องโอ้ต่ำอิ่มเบิดเฮือนเลยนี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวจังสิเก็บนะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวจังสิเก็บพูดกองเอเลี่ยเลย อ่ะเดี๋ยวไปหามาเบิ่งหมกบวบหน่อยแกงใส่ไก่ก่อนพี่น้องที่มันลามมาทีเขาเจ้านี่แหละนะครับ ยาคายากันจางเบิดและละปานนี่ยาดอกขาวขึ้นคักปานนี่ อ่ะหาเบิ่งบวบๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ออมใส่ไก่เช้านี่ก่อนนะครับเช้าวันหยุดพี่น้องนะครับ อ่าชีวิตบ้านสวนกันสิละนะครับชีวิตเกษตรวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่ได้หน่วยหนึ่ง โอ้พอดีแกงพี่น้องบวบน้อยบวบหอมนะครับ พอดีแซ่บนี่ ซ้ำของเจ้าของสมบูรณ์ <laughs> อ่ะเดี๋ยวหามาอีกนะครับมีบ่ บวบนะพี่น้องเนาะเนี่ยมันล่ามมากสินะครับเนี่ย มันล่ามมากสิ อ๋อลูกน้องก็แห่ยามมานำบ้านนี่ อันนี้เดี๋ยวพี่น้องน้อยนี่ก็พอดีแกงแซ่บด้วยนี่นี่ มันขึ้นน้อยใช่ละเอาน้อยกินตามน้อยพี่น้องนะครับเดี๋ยวลืมมาผัดเทาทิม บางทีว่าจะมาเก็บไว้ให้ใหญ่ก็เพราะว่าเทาทิมก่อนสินะ นะครับอ่ะเลาะมือพี่น้องเอานี่ดิ อ่ะพอดี แกงใส่ไก่นะครับ อันนี้น้อยนึง อ่ะเอาเอามันพอพอได้กินนี่ตัวนี้เอาไว้นี่ซะก่อนนะครับบ่ได้ถือยังมามาย่างเบิ้งมาหุ้งหัก นะครับเดี๋ยวมันอ่ะ อ่ะนี่ก็คงจะพอกินเนาะพี่น้องเขาจะพอทัดแก่ปานใด นี่นะครับ โอ้พอดีแซ่บอ่ะแกงใส่ไก่พี่น้องนะครับอ้อมบวบใส่ไก่อ่ะอาหารอีสานบ้านๆเนาะ ใช่ละเห็นหน่วยหนึงโคโลอยู่ในว่าหัน แก่บ่ ตอนคันผู้มักก็สิแซ่บอยู่ดอกเนี่ยเอาไปหนึ่งนะครับหนึ่ง นะครับหนึ่งแต่ว่าเขาจะใส่ถุงเบาดอก แขวพอดีแล้วเท่า อ่านี่ตัวนี้นี่พอดีแกงเลยน้อยๆนี่ นะครับแกงใส่หน่อไม้ก็ได้อ่ะรอมาอีกพี่น้องถ้าได้อีกแค่ สามสี่หน่วยตื้มกันนะครับ พี่หน่วยน้อยหลายอยู่นะครับ มันล่ามมาปลาเขาเจ้าพี่น้องมันล่ามมาทีเขาเจ้านะครับ บ่มีข้างให้มัน โอ้หน่วยนี่ลืมหน่วยนี่เห็นบ่นี่ขันเฮามาซ่าทำทาลืมแน่หรือ บ่มีเวลามาเก็บมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้องนี่นะครับนี่ จะเป็นลักษณะนี้เนาะ แก่แล้วได้หันกินบ่ได้เลยนะครับอ้าหน่วยนี่ได้นี่ อ่ะไก่เสร็จแล้วพ่อแกงแล้วตัวนี้ อ่ะตื้มกันอีกจักหน่อยสองหน่วยก็พอดีอ้อมใส่ไก่เนาะพี่น้องเนาะ บวบนะครับเป็นพืชผักพื้นบ้านนะครับปลูกง่ายขึ้นได้ทุกที่ นะครับเก็บกินได้หลายปี บ่ได้หลายปีได้ปีเดียวนี่ละ <laughs> นะครับ มันกินได้แทบทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นดอกเป็นยอดนะครับ เป็นหมาก นี่ อ่ะนี่ก็คิดว่านะพอใจอยู่ดอกอนุโลมหน่อยนี่ ขันวัยรุ่นกับวัยรุ่นตอนปลายวะเถอะ อ่ะเมื่ออีกจักหน่วยสองหน่วยสักตื้มกันพี่น้องนะครับ คือว่าน่าจะพ่อแกงแล้วล่ะ แถวนี้ได้มีบ่แต่เก่าหอยแล้วมันตัว ได้หมากหน่อย อ่ะมาทางพี่พี่น้อง ใช่ล่ะ มันเบิดแล้วบ่ อ่ะในเยอะหน่อยนึงก็คงจะพอเนาะพอแกง โอ้ตัวนี้เหยียบจะเปรแล้วแซ่บพอได้น้องมาเหยียบนี่เนาะ ใส่ยางเขามา แม่นางเอกเขายางมาหาเก็บเท่านึงบ่นี่ บ่เห็นเหยียบไปก่อนเลย อ่ะมีอยู่บ่แถวนี้โอ้นี่เด้พี่น้องอ่ะ อ่ะคงจะพอเนาะครับเนาะได้หน่วยนี่แล้วก็น่าจะพอเลยนี่ อ่ะเรียบร้อยพี่น้องนะครับกินกับ มันยังมีอีกดอกหมากน้อยหลายอยู่นะครับเอาไว้กินหลายๆมือเนี่ย นะครับอ่ะ ถางเปล่าเก็บเบิดพี่น้องข้างบ้านนะครับที่มันเป็นดงอยู่ว่างหันละนะครับ เอาออกหมดเลยให้เห็นตัวบ้านมาเนี่ยเพราะว่ามันแดดบ่ซองนะครับอีกอย่างหนึ่งก็ มันโปกหลังคานะครับหนูขึ้น มะพร้าวตัวนี้ก็ออกซะนี่เพราะว่ามันทีกันโพดครับ นางเอกได้กล้ามากกับมาปลูกไว้นะ สุดท้ายก็ได้ออกนะครับ อ่ะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับข้างบ้านบัดนี้ อาชีเป็นแปลนแน่แล้วนะครับ อาชีเป็นแปลนแน่แล้วเออเป็นเฮือนแน่บัดนี้เอาไว้แต่ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะทางนี้ให้มันรับแดดเนี่ยมันบ่รับแดดว่างหัน นะครับอูเก้า นะครับ อ่ะได้หมักบวบพ่อแกงเลยพี่น้องบัดนี้ นะครับหลังจากเอาหมกบวบไปเก็บแล้วสิเอากระตามาใส่หมกฮุงนะครับพี่น้อง อ่ะนะครับเอาคลิปนี้สั้นๆเท่านี้พี่น้องนะครับมาเก็บบวบแล้วเลยมาเบิ่งหมกฮุงหักน้ำ นะครับมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ่อไม่พี่น้องคลิปนี้วันหยุดอยู่ง่ายๆนะครับสวัสดีครับ